โรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระนามาภิไธย ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ว่า มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย และทรงพระราชทานพระนามาภิไธยย่อว่า มวก ภายใต้เสมาธรรมจักร พร้อมทั้งพระราชทานสุภาษิตว่า วชิรูปมัจจิโตสิยา พึงเป็นผู้มีจิตแกร่งประดุจเพชร ให้เป็นตราประจำสถาบัน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่โรงเรียนมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย ได้น้อมนำพระนามาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ขณะดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ให้เป็นตราประจำสถาบัน และเพื่อแสดงถึงความรู้รัก กตัญญูต่อสถาบันแห่งนี้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ร่วมจัดขบวนเกียรติยศ อัญเชิญตราประจำสถาบัน พร้อมทั้งขบวนเชิดชูเกียรติ ครูผู้เกษียณอายุราชการ ให้เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับลูกมวกสืบต่อไป